สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทริปนี้ก็จะเอาการแอวเหนือของเรามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเอ่อเชียงใหม่เชียงรายค่ะ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นี่เป็นสถานที่แรกที่เราได้ไปเที่ยวนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ การไปครั้งนี้ก็หนึ่งบัสนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน แล้วก็มีแต่ผู้สูงวัยค่ะ เราไปเฉพาะวัยเกษียณกันเลยนะคะ แถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ มีแต่ผู้สูงวัยค่ะ
หน้าตาประมาณนี้แหละ จะเอาหน้าตาไม่ใช่ มันเวียนมันมันมัน
สถานที่แรกที่เราไปก็คือถ้ำเชียงดาวนะคะ ตอนนี้พอลงรถบัสได้ก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะคะ แต่เช้าเลยเราก็ใส่บาตรก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลกับการเที่ยวและการเดินทางนะคะ
สามตัวตรงนี่มากันเป็นแถว
หัวเข่าไม่ดีไม่ย่อนะ
ข้างในมีอีกไหมคะ
หมดแล้ว
แต่อาม่าเนี่ยอาม่านั่งอยู่
อันนี้เป็นถ้ำเชียงดาวนะคะ ทุกคนก็จะชมความสวยงามของเอ่อที่เขาตกแต่งและประดับไว้นะคะ แล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันตั้งแต่ เอ่อที่แรกเลย
สวยมาก
ก็ตรงนี้จะเป็นที่เดินขึ้นไปบนบนถ้ำนะคะ ก็จะมีทางเดินแล้วเดี๋ยวก็จะมี
ออนมานี่ อืม
แม่ชีเนี่ยเขาขายพวกดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะไปไหว้สักการะ
จับกล้องไว้
เดี๋ยวอ้อยอ้อยอ้อย
ก่อนจะขึ้นถ้ำค่ะ
ให้เราเก็บไปนี่กันเรียบร้อยกัน เดี๋ยวมันร่วง จับอย่างเงี้ยนะ
ถ่ายมาเดี๋ยว แกเห็นตัวเราสิแกมองนั่นสิ
เราเดินไหม แกเดินไปดิ ไม่เป็นว่ะ
เห็นตัวฉันไหมล่ะเมื่อกี้
เห็นดิ แต่มันไม่รู้จะถูกใจแกหรือเปล่า
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
จ้าจ้า เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวทูบพี่ก็
เดี๋ยวนะคะ
ทูบ
ในถ้ำก็ไม่จุดจ้า
โอ้แม่ข้าม
จ้าจ้าในจุด
จุดเทียน
เพราะว่าอากาศน้อยค่ะ
ชุดละเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบค่ะ
น้ำใจใช้ทำบุญ
ทำบุญทางวัดค่ะ
อืมนี่นะคะ
สี่โมงเย็น แม่ค้าก็ไปส่งวัดค่ะ
มาให้หนูซื้อ
อ่าทอง เดี๋ยวนะจ๊ะเสียบทองแป๊บนึงค่ะ
อันนี้ไม้ไม้ที่เขาเสียบอันนี้
แม่ค้าก็ จ้าจ้าเสียบทองค่ะ
เสียบทอง
แม่ค้ากับมือกระด้างเลย
จะใส่หมดแล้วเลย
อ๋อค่ะ
แล้ว ตรงไหนวะ
นั่นไงล่ะบอกเขาเลย
จ้าจ้ารอแป๊บเดียวค่ะ
จัดให้ชุดหนึ่งค่ะ
จ้าจ้า
โอ้ยไม่เอา
รอแป๊บนึงค่ะ
เอาสิ
อืมที่แบบ
จ้า
หนูก่อนนะแต่ว่าหนูได้ที่หลัง เพื่อนไปหมดแล้ว เขาก็เสียบ ถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นพี่ก็ไม่ใส่แว่นเขายังมองเห็นเลย นี่ก็
ชุดหนึ่งค่ะ
เออไม่ใส่
จ้าจ้า
เอามาให้หนูก่อนค่ะไม่มาวาง
จ้าจ้าจ้า
ทำหมดแล้ว เห็นไหม
ชุดหนึ่งจ้ะ
จ้ากำลังเสียบ โอ้ย
เสียบ
ลูกชายเปิดประตูวัด ไปหนึ่งอันนั่นจ้า เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เทียนอันหนึ่งเหรอหรือว่าอะไร
จ้าจ้าเทียนดอกหนึ่งค่ะ
ดอกไม้ด้วยใช่ไหม
จ้าจ้า
เอาไม้ละหัก
กูเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเขาเรียกเทียนเป็นดอก
เดี๋ยว
มาอันนึงได้ไง
พี่เขาได้
เอาสองค่ะสอง
สองนี่คู่หนึ่งอ้าว
จ้าจ้า เทียน
ได้
พี่ก็ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้ว
อันนี้ต้องหักนะ
ดอกไม้หนึ่ง
เออเอามา
เดี๋ยว
ต้องหัก
สัญญา
ต้องเป็นคู่
อ๋อ
ใช่
อุ้ย
ไปเลย ขอบคุณแก้ว
จ้า
ออน ออนบอกตาชัยอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวฉันซื้อนี่ไปให้
นี่ของใครค่ะ นี่
ชุดหนึ่งค่ะ
ดอกไม้เยอะแยะของมาให้ถวายนี่กรรมการ
ค่ะ
ตรงไหนเราไปไหว้ตรงนู้นหรือตรงนี้
นี่ได้ว่า หลวงพ่อทันใจอ่ะ
อ่ะออนถือให้ฉันก่อน
Handsome man
ไม่ต้องกดอะไรกด เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเข้ากล้องเพราะว่าอัดวิดีโอไว้
เท่มากเลย
จะพูดไม่เข้าเลยแหละ
เข้าเดี๋ยวเราตัดออก
โอเค
มาพี่ร้านมา นี่ไงคนถ่าย มา มาโอ้โหมาด้วยกันมาให้หมดเลยมา มาเซลฟี่ วิดีโอ นี่วิดีโอเหรอ อ้าว
ไม่เอาสองคนผัวเมียนี่มั้งเหรอ
เฮ้ย มาคู่กันก่อน
ไปแอบอยู่นั่น
เดินคู่มา
มึงจะไปโฆษณายังไงเนี่ย
เออน่ะคู่สร้างคู่สมเว้ย เดินชิดกันหน่อยดิ
นั่งนั่ง
เอาเหมือนสาวๆหนุ่มๆตอน
นี่อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
คนแก่
เออแล้วเราก็แพนไปตรงถ้ำเชียงดาวนี่
ไอ้นี่สวยเนาะ
หนึ่งสองสาม อีก ด้วยด้วยด้วยหนึ่งสองวิ่งล้มต้องลุก สวยหน่อยได้ไหม จะหาอะไรนักนะ ตบตรงต้อง หนึ่งสองสาม เอออย่างนี้อะไรเนี่ยหาอยู่นั่นแหละ
เนี่ยนึกก็เปลี่ยนนะ
ไม่ใช่หมอกหมอก
เดดเดดเดด
จุดนี้ก็จะเป็นดอยอ่างขางนะคะ ซึ่งมีดอกไม้แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นสัมผัสได้จับต้องได้ค่ะ อันนี้เป็นปูเล่นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ดอกไม้ชนิดต่างๆที่ของเมืองเหนือ เราก็ชมด้วยความแบบ สวยงามอะค่ะ ก็คือไม่อยากจะออกไป ตรงที่ขึ้นรถเลย รวมทั้ง เอ่อดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าซากุระเมืองไทยเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ
เฮ้ยพิมพ์ไหนออนมาเฮ้ยในกลุ่มกลุ่มเราไปไหนหมดวะไอ้ธงไอ้ธง เราจะได้นี่พี่ต้วมใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดีหว่า
มันไปไหนกันก็ไม่รู้ นอนกันแล้วเนี่ย
เออนี่แหละเราต้องถ่ายแบบนี้มั่ง มา
ฉันอยู่กลางแดดฉันมองไม่เห็นแกหรอกฉันทางให้แกดู
งามหลาย
งามใส่
ใช่ ไปห้องน้ำ
ถ้าไม่ได้รูปจะไปทำอะไรได้ ตรงนี้เย็นหน่อยค่อยชั่วแดดร่ม
จะเอาวิดีโอ
เฮ้ยถ่ายที่หน้าสวยจังเลยถ่ายดิ
เอาวิดีโอไปมั้ง อุ้ยดาราที่ไหนวะเนี่ยไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้เลย
ถ่ายปกติเห็น
ตายห่า
เพื่อน
นึกว่า
ตอนเมา
นึกว่ายาย่ามายืนเกาะต้นไม้
ใส่วงใส่ไว้
ถ่ายรูปไป เอาไปผัดบ้านเรา
ไปเร็วร้อน เพราะว่านี่ก็ใกล้จะลงแล้วมั้ง ยังเดี๋ยวก่อน สักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่ง
งั้นงั้นทันกินข้าวอยู่
เออ ยังอยู่ข้างบนอยู่ ก็เพิ่งจะออกจากสวนก็ไปกินข้าวก่อน
อุ้ยสวยจังเลยว่ะ
ตรงที่เห็นนี้จะเป็นดอยอ่างขางนะคะ ดอยอ่างขางนี้ก็จะมีดอกไม้ให้ได้ชมแบบตลอดเลยนะคะ จะมีแปดจุดที่เป็นจุดชมต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ติดป้ายชื่อไว้ให้ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นชื่ออะไรบ้างนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าใครมีโอกาสนะคะ อยากให้ไปเที่ยวเลยค่ะ เชียงใหม่เนี่ยช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยค่ะ ธันวามกรากุมภาเนี่ยจะดอกไม้จะสวยมากๆ
ที่แบบ พ็อปพ็อปแก้วน้ำเยอะมาก เอียงไปอีกเอียงเอียงแอบไปเลย เออ
พอ <laughs> ตัวอะไร ตัวอะไรนี่นุ <laughs> นี่คืองาน
ตรงนี้ก็จะเป็นไร่ธนาธรนะคะ มีเนื้อที่หลายร้อย
เฮ้ยนูไปดอก
พันไร่เลยค่ะ ตรงที่เรามานี่เขาก็พามาให้ชมนั่งรถแบบว่าเป็นแบบรถไฟฟ้าที่แบบ เร็วๆอะค่ะ แล้วก็เอ่อพามาที่ชมดอกไม้ก่อน ดอกบานชื่นแล้วก็ดอกดาวกระจายนะคะ ก็ให้มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆไว้
เดี๋ยวเราจะเอาภาพเหม่อๆนะ
แล้วก็ ขากลับเขาก็ให้แวะดูตรงสวนส้มด้วยค่ะ แล้วก็มีส้มขายนะคะ สวนส้มนี่ก็สามารถเอ่อเข้าไปแต่ว่าเขาไม่ให้เก็บนะคะเพียงแต่ว่าไปเก็บภาพได้
ถ่ายรูป มานี่
เราก็วิ่งใหญ่เลยค่ะ นี่แหละความสุขของคนสวทั้งหลาย ความสุขอยู่กับตัวเรานะคะ ถ้าเราไปเที่ยวไหนแล้วเราทำให้สนุกมันก็จะสนุกร่าเริงไปด้วยค่ะ
หนึ่งสอง
ให้ดูดอกไม้สวยๆนะคะ ส่วนเราก็เป็นคนชอบดอกไม้ต้นไม้อยู่แล้ว เขามีเวลาให้เดินกี่นาทีกี่นาทีนะคะ ว่าเราจะเดินอยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ความที่แบบเพลินมากค่ะ เจอตรงไหนก็ถ่ายรูปเก็บภาพทุกทิศทุกทางไปเลยค่ะ ก็เพื่อนๆก็สนุกสนานไปด้วยกันค่ะ ด้วยความสวยของดอกไม้และต้นไม้แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นทางภาคเหนือ ก็
เนี่ยอะไรอ่ะ
มีความสุขค่ะ แล้วก็ประทับใจด้วยค่ะ
หมายถึงว่าเราจะขยายหรือว่าย่อ อ๋อ นี่ดอกนี่สวย
มามามาออกมาออกมาตัวเลยพ่อเดี๋ยวออกมาแหม มานี่ เออ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตาหยีเหรอ อ่ะเดินถือไป
กดแล้วใช่ไหม
แกก็ถ่ายข้างหลังเราเนี่ยแหละ เดินตามมา
โอเค ทางไหนอีก
ดูตัวเลขตัวเลขถ้ามันขึ้นก็คือใช่
เออขึ้น
อ่ะ แกไม่ต้องกด ดีใจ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  ดีใจดีใจดีใจ เอาไปใส่ แกก็ถ่ายไว้นานๆ
มุมนี้ก็ยังอยู่ในไร่ธนาธรอยู่นะคะ มีจุดขึ้นไปสูงแล้วก็ให้ชมดอกไม้ ดอกไม้นี่ก็เป็นแบบสีสันนี่สวยงามมากค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น สวนส้มแล้วค่ะ ลงมาข้างล่างใกล้ๆกับที่จอดรถนี่ก็จะเป็นสวนส้ม ส้มของเขานี่ก็ลูกใหญ่เป็นแบบแบบ ดูแบบน่าจับน่าต้องแต่ว่าเขาก็ไม่ให้จับนะคะ มันจะเอ่อทำให้ลูกมันร่วงอะไรเงี้ย ลูกใหญ่มากค่ะ
นี่สวนส้มสวนส้มค่ะ
พันธุ์สายน้ำผึ้งหรือพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ดกมากๆค่ะ เราก็หลงหลงเข้าไปในนี้เลยไปถ่ายรูปสวยงามมากค่ะ ไม่เคยไป ในสวนส้มเอ่อเคยไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนรอบนึง แล้วก็หนนี้แบบใกล้ชิดเลยนะคะ ใกล้ชิดลูกส้มมาก สวยค่ะ แล้วตรงข้างล่างเขาก็จะมีส้มขายแล้วก็น้ำส้มคั้นขายด้วยค่ะ นี่ให้ดูต้นส้มนะคะ มันจะคล้ายๆกับต้น เอ่อต้นมะนาว แต่ว่าต้นเขาจะสูงกว่า คือถ้าเอามาปลูกทางบ้านเราก็คงปลูกไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว แต่ว่าที่อยู่ตรงนู้นมันจะเป็น ดิน ดินปนทรายนะคะ หรือว่าดินแดงอะไรแบบนี้ค่ะ ทางเหนือจะเป็นแบบนั้นหมดเลย ก็ได้เอาความสวยงามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เพราะว่าป้าอ้อยเนี่ยไปเที่ยวปีละครั้งค่ะทางเหนือเนี่ย
แสงเยอะว่ะ เขาขึ้นรถกันแล้วอ่อน
เพราะว่าจะได้ขึ้นดอยจะได้แบบ จะได้ไม่พลาด
แกก็ถ่ายไว้นานๆ ให้ดูบรรยากาศวัดท่าตอนนะคะ สวย อันนี้เป็นด้านในนะคะ เป็นด้านในนะคะ ถ่ายแล้วเมื่อกี้ไปถ่ายมารอบแล้ว จ้า โอ้ย นี่เป็นชั้นบนสุดเลยนะคะ ชั้นบนสุดเลยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้หมอกเต็มเลยค่ะ นี่เราขึ้นมาบนพระธาตุเลยนะคะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เห็นเห็นเห็นหมอกไหมคะ
คลิป อี พี หนึ่งก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตาม อี พี สอง ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ ผิดพลาดประการใดอภัยให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ